สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมพบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ หกดาบ Page of Wands นะคะ Fool เป็นไพ่ World นะคะ Chariot สามเหรียญ Hermit อืม Magician นะคะ อ่า สี่ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Judgment นะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะมีความเก่งนะ มีความชำนาญหรือเชี่ยวชาญในหน้าที่การทำงานมากขึ้นนะคะ การที่คุณได้ฝึกฝนพัฒนาความรู้ความสามารถนะ ได้ไปฝึก skill อะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้คุณต่อยอดในเรื่องของการทำงาน การทำธุรกิจได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็มีความเก่งในทุกๆด้าน แต่เราเก่งแล้วเราก็อย่าไปโอ้อวด เรายังคงต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ ยิ่งเราพัฒนาความรู้ความสามารถมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้รับโอกาสที่ดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ โอกาสที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้น แล้วก็เป็นดวงของการได้รับความสำเร็จจากการลงมือทำด้วย หากคุณวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้ว ลงมือทำเลยนะคะ มันอาจจะเป็นเป้าหมายที่คุณคิดไว้ตั้งแต่ต้นปีก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงมือทำสักที อาจจะผัดวันประกันพรุ่ง หรือมักจะมีข้ออ้างต่างๆนานา มันถึงคราวที่ถ้าคุณ อยากจะสำเร็จกับสิ่งนั้นนะคะ ก็เริ่มลงมือทำเลยนะ เริ่มก่อนก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ก่อน ความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลา ถ้าเราเริ่มต้นช้า เราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นอีกก็ได้นะคะ อย่าให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราอาจจะเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้นะ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะ พอเวลาผ่านไปมันก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงได้เองนะคะ อ่า แล้วก็เป็นชาวราศีที่โดดเด่นเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจา คำพูดที่มันดูมีพลัง มีเสน่ห์นะคะ พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่ง แล้วก็คำพูดของคุณนั่นแหละที่มันจะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะ จากสถานการณ์ที่มันดูเลวร้าย ก็จะพลิกกลับมาดีขึ้นนะ แบบเหลือเชื่อกันเลยนะคะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าเราพูดไม่ดีนะคะ พูดให้ร้ายคนอื่น พูดโกหก ก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่เราได้ เราก็ต้องใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ถูกที่ควรนะ ก็จะยิ่งเป็นผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็คำพูดที่มันจะเรียกเงิน เรียกความสำเร็จ พูดอะไรไปก็จะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ ใครที่ทำอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะ ช่วงนี้ขายดิบขายดีมีกำไร มีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะ ลูกค้าเก่าก็กลับมาอุดหนุนเราเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ก็จะทำให้มีกำไรมีผลตอบแทนมากมายนะ หาเงินได้มากขึ้น หรือถ้าเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์นะคะ เป็นนายหน้าต่างๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินของคุณเลยนะ ยิ่งพูดมันยิ่งมีเงินมีความสำเร็จมากมายนะคะ พูดดีมันก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะนำพาปัญหามาสู่ตัวเราได้ ขอให้คิดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไป ยิ่งถ้าใครนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือมีคนรู้จักเราเยอะเนี่ย การที่เราจะพูดหรือทำอะไรออกไป อยากจะให้คิดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะถ้าทำไม่ดีออกไปแล้ว มันอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ สิ่งที่เราทำดีมาโดยตลอดมันก็เสียเปล่าได้นะ บางคนนี่ทำดีมาสิบครั้ง แต่ทำไม่ดีครั้งเดียวนี่ก็อาจจะล้มล้างความดีที่ทำมาเลยนะคะ ดังนั้นนะทำในสิ่งที่ถูกที่ควรก็จะส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี หรือคุณสามารถปล่อยวางกับเรื่องราวเก่าๆก็ได้นะ เรื่องราวที่มันทำให้คุณเครียด มันทำให้คุณกังวล ถ้าคุณสามารถปล่อยทิ้งมันได้นะคะ ปล่อยผ่านมันได้ มันจะทำให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ ได้เจอโอกาสที่ดีมากมาย เพราะว่าเราไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาพะวงหลังแล้ว เราสามารถที่จะเดินหน้านะ แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะคะ เราก็ต้องตัดมันทิ้งไป นะเรื่องราวเดิมๆสิ่งที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ต่างๆเราก็ต้อง move on กลับมาได้แล้วหรืออะไรที่มันเป็นความผิดพลาดความล้มเหลวเรามองให้มันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขจะดีกว่านะคะทุกคนล้วนทำผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครจะ perfect ไปซะทุกเรื่องนะทำถูกบ้างผิดบ้างแต่ถ้าทำผิดแล้วเราปรับปรุงตัวแก้ไขนะก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีดวงของการเดินทางไกลด้วยอาจจะเดินทางไกลส่งท้ายปีก็ได้นะถ้าเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะก็จะค่อนข้างดีมีเกณฑ์ได้บินนะได้ไปทำงานอย่างที่หวังเอาไว้หรือถ้าใคร ทำงานที่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะนะอาจารย์เห็นหลายท่านเลยที่มาคอมเมนต์นะว่าทำงานอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้นะช่วงนี้เฮงปังดีมากๆก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรก็จะทำให้มีรายได้แล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การทำงานมากขึ้นเชื่อเถอะว่าความมุ่งมั่นตั้งใจความขยันความพยายามมันไม่เคยทรยศใครนะคะแม้ว่าเราอาจจะทำงานเหนื่อยนะเหนื่อยแบบแทบขาดใจกันเลยแต่เชื่อเถอะว่าผลตอบแทนที่คุณได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนและเมื่อคุณได้ มองย้อนกลับไปนะในสิ่งที่คุณได้เจอเจอคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจทุกๆครั้งนะคะนะก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะมีเกณฑ์ได้เรียนต่อนะคะอาจจะไป เรียนต่างประเทศก็ได้บางคนเก่งจนสามารถสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศอาจจะไปเรียนเป็นคอร์สสั้นๆนะคะเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านภาษานะไป up skill ด้าน ความรู้อื่นๆเพื่อมาต่อยอดในการเรียนต่อหรือมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจก็ได้สมัยนี้ภาษานี่ถือว่าสำคัญมากๆนะคะอะไรที่มันเป็นความรู้ใหม่ๆเราจงเปิดใจที่จะเรียนรู้ถ้าเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างรู้เยอะในหลายหน้าที่มันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสนะคะในการที่จะได้เจองานที่มั่นคงขึ้นโอกาสที่จะมีเงินเดือนสูงขึ้นด้วยบางทีโอกาสเราก็ต้องขวนขวายด้วยตัวของเราเองด้วยการลงมือทำฝึกฝนเยอะๆนะคะก็จะทำให้คุณได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะก็เป็นราศีที่จะมีความเก่งรอบด้านนะคะแล้วคุณก็จะได้เจอ เหมือนเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมมากขึ้นได้เจองานที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบคุณทำมาแล้วมันมีผลงานออกมาดีอาจจะได้ทำงานที่คุณวาดฝันไว้ก็ได้นะคะได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ทำตามสิ่งที่คุณได้ตั้งใจไว้นะใครที่มีเป้าหมายในการทำสิ่งต่างๆก็ขอให้ลงมือทำนะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะเหมือนไพ่มันขึ้นมาย้ำเตือนนะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะหรือถ้าคุณเพิ่งตัดสินใจเลือกกับบางสิ่งบางอย่างก็จงเคารพในการตัดสินใจของตัวคุณสิ่งที่คุณเลือกมันมาถูกทางแล้วนะคะก็ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจอย่าได้ เสียดายกับสิ่งที่เราไม่ได้เลือกนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้เหมาะสมกับเราก็ได้ในเมื่อโชคชะตาได้นำพาเราให้เลือกบนเส้นทางนี้แล้วทำให้เราได้เลือกสิ่งนี้แล้วก็จงทำสิ่งนั้นให้เต็มที่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไพ่ Judgment นะคะเป็นไพ่แห่งการรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วอาจจะเป็นความสำเร็จที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะกำลังรอคอยคำตอบนะก็จะได้รับคำตอบที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะรอคอยเรื่องงานก็จะได้งานรอคอยเรื่องเงินนะก็จะได้เงินหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะนะคุยคุยอยู่กับใครเราก็อยากจะได้ความชัดเจนนั้นนะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังเหมือน ต่างคนต่างเปิดเผยความรู้สึกที่ดีให้กันชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะชวนกันไป คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะความรักมันดูคืบหน้าชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าเป็นคนโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆได้เจอคนที่ถูกชะตาอาจจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์มีความชอบอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันนะเหมือนพอคุยกันแล้วเหมือนคุยกันถูกคอคลิกกันไวเหมือนรู้จักกันมานานนะคะหรืออาจจะเป็นคนคุยเก่าที่หวนคืนกลับมาอีกครั้งนะถ้าคุณโสดเขาโสดก็มีโอกาสได้มาคุยกันแล้วก็ได้มาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อกันเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็อย่าลืมแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตด้วยอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณต้องต้องต้องจากกันหรือต้องเลิกคุยกันเนี่ยนะถ้าสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รักกันยืนยาวกันเลยนะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะเมื่อกี้อ่าก็ถ้าเป็นคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีเกณฑ์ของการแต่งงานมั่นหมายแต่ว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะก็เป็นช่วงที่ อาอาจจะยังมีอะไรหลายเรื่องที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน แม้ว่าจะอยู่ด้วยกันมานานนะมันก็ยังคงมีเรื่องให้ต้องใส่ใจ มีเรื่องที่ต้องคุยกันต้องปรับกันอยู่เรื่อยๆนะคะนะด้วยปัจจัยภายนอกต่างๆนะก็เป็นช่วงที่ต้องอพยายามเรียนรู้นิสัยใจคอกันอยู่เรื่อยๆ อยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจ มันจะทำให้ความรักไปต่อกันได้ยาวๆ แล้วก็มีความสุข มีอนาคตที่ดีร่วมกันได้นะคะ ใครที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรก็จะมี แล้วก็อย่าลืมนะหมั่นเติมความหวาน เติมความห่วงใยให้กันอยู่เรื่อยๆ รักกันอย่างเดียวไม่ได้นะ ก็ต้องมีแบบโมเมนต์ความโรแมนติกนะคะ โมเมนต์แบบที่ทำสิ่งดีๆให้กันมอบของขวัญแทนใจกัน มันก็เป็นการได้สร้างความรักให้มันมีชีวิตชีวา มีสีสัน มีความสุขมากขึ้น บางทีความใส่ใจในเรื่องเล็กๆ ก็สามารถสร้างความสุขให้กับคนมีคู่ได้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลดีนะ เป็นดวงชะตาที่เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ก่อนหน้านี้มีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค นับจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายมากขึ้น เรื่องที่ติดขัดก็จะราบรื่นมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะนะแต่ก็ระวังเรื่องของการพูดการสื่อสารด้วยนะพยายามคิดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดจะสื่อสารหรือทำอะไรออกไป เพราะว่ามันอาจจะส่งผลทั้งดีแล้วก็ไม่ดีตามมาได้นะคะ ก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรแล้วก็หมั่นพัฒนาความรู้มาพัฒนา skill ความสามารถอยู่เรื่อยๆ ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาแบบรัวๆเลยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ